สวัสดีครับผม Siriphot-Service ครับวันนี้มาทำการ service ซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ก็คือเครื่องนี้นะครับ ขนาด 4,500 วัตต์นะฮะ เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามันเป็นอะไร อันนี้คือข้างในของวงจรนะครับ ตู้ ท่อทางเข้าน้ำท่อทางออกเดี๋ยวเราเช็คทางน้ำเข้าก่อนนะครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เช็คแล้วนะครับ น่าจะเป็นตัว volume นะครับเดี๋ยวเราเช็คดูสิเพราะว่าแผงวงจร เหมือนจะโดนน้ำมานะฮะ เดี๋ยวเราตอนตรวจซ่อมดูก่อน จากการตรวจเช็คนะครับเราพบว่าตัวแม่เหล็กมีปัญหานะฮะเดี๋ยวเราจะดูก่อนว่าเราจะแก้ไขยังไงเพราะว่า เขาซีลมาหมดเลยนะครับไม่สามารถที่จะถอดตัวแม่เหล็กออกมาได้ เรากำลังดูว่า ต้องถอดขนาดไหนเลยนะครับ ตัวแม่เหล็กเราแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
เมื่อทำการแก้ไขตัวแม่เหล็กแล้วนะครับก็เป็นปกติ